สวัสดีค่ะ พวกเราม.4/5 ดิฉัน นางสาววัทนวิภาผู้หิรัน
ดิฉันนางสาวพนนันท์มณีวงศ์
มาพบกับรายการ ถามเอ่ยใครตอบ เย้ โอเค วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ผู้คนในโรงเรียนสตรีวัดอัปสรสวรรค์เรื่องเทคโนโลยีการแพทย์ในปัจจุบัน เชิญรับชมได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรเหรอคะ
ชื่อครูโมค่ะ
คิดยังไงกับเทคโนโลยีการแพทย์สมัยนี้คะ
ก็เทคโนโลยีการแพทย์สมัยนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีค่ะ คือการนำเทคโนโลยีมาใช้กับการแพทย์ เพื่อลดเขาเรียกว่าอะไรอะความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นจากการผ่าตัดค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อครูสวงกฎครับ
โอเคค่ะ ครูคิดยังไงกับเทคโนโลยีทางการแพทย์สมัยนี้คะ
ก็สำหรับเทคโนโลยีทางการแพทย์นะครับ มันก็เป็นสิ่งที่ช่วยพัฒนาการในช่วงเรื่องของการรักษาพยาบาลต่างๆนะครับ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยมันมีโรคใหม่ๆเกิดขึ้นตลอดเวลา แล้วก็มีวิธีการใหม่ ๆ ที่จะช่วยในการรักษา ฉะนั้นเทคโนโลยีมันจะเป็นส่วนสำคัญก็คือมันจะมา support ให้มนุษย์เกิดข้อผิดพลาดได้น้อยที่สุดนะครับ มันก็จะทำให้ความปลอดภัยมีขึ้น เยอะเช่นเดียวกันครับผม
ขอบคุณค่ะ คิดยังไงกับเทคโนโลยีการแพทย์สมัยนี้คะ
คิดว่าเป็นสิ่งที่ทำให้การแพทย์ในสมัยนี้นะคะ มีความสะดวก มีความทันสมัยที่มากขึ้น แล้วการแพทย์นะคะไม่ใช่ต้องรอนานการทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับการแพทย์ใช้เวลาน้อยใช้เวลามากค่ะก็คือจะใช้เวลาน้อยกว่าเดิมค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
มอมแมมค่ะ
คิดข้อดีและข้อเสียของเทคโนโลยีทางการแพทย์สมัยนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็พัฒนามากขึ้นสะดวกสบายมากขึ้น แล้วก็ปลอดภัยมากขึ้นค่ะ ส่วนข้อเสียก็น่าจะพวกราคาแพงอะไรประมาณนี้ค่ะ ที่นึกออก ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะชื่ออะไรคะ
เพลงค่ะ
ชื่ออะไรคะ
เตยค่ะเตย
คุณคิดว่าเทคโนโลยีการแพทย์สมัยนี้มีข้อดีข้อเสียอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ ก็ข้อดีนะคะอย่างสมัยก่อนเวลาการผ่าตัดเนี่ยจะมีแผลที่ใหญ่แล้วก็เห็นได้ชัด แต่อย่างสมัยนี้เนี่ยแบบมีการส่องกล้องแล้วก็แผลเนี่ยเล็กลงกว่าสมัยก่อนเยอะ ค่ะ
ค่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ แล้วคุณเตยคิดว่าอย่างไรบ้างคะ
ข้อเสียนะคะก็คือ ค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้น ในเทคโนโลยีค่ะ แล้วก็คือ โรงพยาบาลเนี่ยในชนบทหรือว่าต่างจังหวัดเนี่ยไม่สามารถเงินไม่เยอะพอที่จะแบบ มาทำการรักษาเกี่ยวกับเทคโนโลยีได้ค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ เป็นคำตอบที่ดีมากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ